เขาเป็นนักกีฬานะครับ
เป็นผู้นำเตะบอลอยู่ทุกวันนี้
ไอ้นี่เป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะครับไอ้นี่เป็น รองประธานโรงเรียนศูนย์
เออ
เอาซะหรูเลย
เพียงแต่ว่าวันเนี้ย ต่างคนต่างมีภารกิจมีการงานทำกันเนาะแต่จริงแล้วโคตรเหี้ยนะฮะ พี่จะมีอะไรจะเถียงไหม
ก็เรียกว่าหาประสบการณ์
หาประสบการณ์พี่รู้สึกยังไงตอนที่พี่ขี้แตก
กู ช่วยกูคุยอยู่
เอาถามตรงๆเลยเดี๋ยว
ไหนวะพี่หนึ่งอยู่ไหนวะ เห็นโทรจังเลย อยู่เปล่า
อะไร มาอีกแล้วครับท่านนะวันนี้ก็ หัวเราะอะไรวะ
โอ้ เอาไม่คิดจะทำอย่างนี้
นะครับ วันนี้ผมมา ถิ่นเกิดผมนะฮะ บ้านเกิดผมนะครับ ที่นี่ที่ไหนวะ อำเภอเนินมะปรางเนาะจังหวัดพิษณุโลก แล้วผมก็มีเพื่อนๆหลายๆคนนะครับกระทั่งมี รวมในนั้นนะฮะมีพี่ชายคนหนึ่งเป็นไอดอลผมเลยนะครับสมัยดมกาวด้วยกันเนาะ พี่เยี่ยมวังพงษ์นะฮะ
หมด
นี่ เวลาผมไอ้คนนี้มันรุ่นพี่ผมปีหนึ่งแต่รักมากนะ กระทั่งหอมแก้มด้วยกันได้ นะครับ นานๆมาบ้านเนาะจริงแล้วเราตั้งใจจะมาปีใหม่นะครับแต่ว่า เรามีภารกิจนะฮะเรื่องการงานของเราเราเลยไม่ได้มา หลังปีใหม่เผอิญเนาะ มีเหตุจำเป็นต้องมา ก็คิดถึงเขานั่นแหละ ชื่ออะไรนะเราชื่ออะไรนะ
ชื่อยิ้ม
แนะนำตัวหน่อย
ชื่อยิ้มครับ
อันนี้ไอ้ยิ้มเพื่อนผมนะครับไอ้ยิ้มเป็นน้องของพี่เยี่ยม เนาะไอดอลของเรานะครับสมัยวัยรุ่นนะฮะ
ดมกาว
ไอดอลของเรา
ตอนนี้พวกเราก็
สวยดมกาว
นี่ 50แล้วมั้ง
สวยดมกาว
50 ยัง
49
49
49อ่ะเกือบ50แล้วพวกผมก็45กันแล้วไอ้นี่46เนาะไอ้นี่46ไอ้น้องคนนี้ก็40แล้วนะครับน้องชายผมแล้วน้องชายผมอีกคนนึงนะครับเป็นดาราตัวเล็กๆเนาะก็กำลังเดินทางมานะครับเป็นคนตัดต่อเรื่องนี้แหละ คนตัดต่อคลิปของผมแหละนะฮะตอนนี้เขาอยู่เพชรบูรณ์ กำลังมาแล้วแหละน่าจะถึงอีกสัก15ชั่วโมงน่าจะถึง
สักชั่วโมงก็ถึงแล้ว
เอาเหรอ
ชั่วโมงเดียว
ว่าปกเลยนะ อ่ะนะครับก็วันนี้ก็เรากินอยู่กันแบบเงียบง่ายเรียบง่ายไอตอนขั้นตอนทำอ่ะไอน้องเล็กอ่ะเมียมึงอ่ะ เราไม่ได้ถ่าย ขั้วหนูอร่อยกว่าที่ผมไปบ้านบิลลี่นะ
หนูนาหนูนา
ไม่เหมือนกัน
คืออย่างนี้ยิ้ม พอเราอยู่เนี่ยเราก็บอกว่าไอ้นู่นไม่อร่อยพอกูไปอยู่ที่นู่นอ่ะไอ้นี่ก็ไม่อร่อยเหมือนกัน
โอ้แถวบ้านหากินไม่ได้เลยแบบเนี้ยไง
คนนี้ ไปเยี่ยม ทุกวันนี้เขายังเป็นไอดอลของลูกหลานเนาะ
เด็ก
เด็กๆเขาเป็นนักกีฬานะครับ
ๆเป็นผู้นำเตะบอลอยู่ทุกวันนี้
ไอ้นี่เป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะครับไอ้นี่เป็น รองประธานโรงเรียนศูนย์
เออ
เอาซะหรูเลย
นะครับก็ คือจริงๆแล้วเพื่อนผมเยอะเยอะเยอะกว่านี้มากนะครับเพียงแต่ว่าวันเนี้ย ต่างคนต่างมีภารกิจมีการงานทำกันเนาะไม่ใช่วันนี้ก็จริงๆแล้วไอ้น้องชายไอ้นี่น้องชายผมเลยนะฮะไอ้เจ้าทัศน์เนี่ย เขาก็มีงานของเขาไปดันที่อะไรไม่รู้
ไม่เขาเชื่อหรือเปล่าเชื่อหรือเปล่าว่าเป็นน้องอ่ะ
นะ
ดูจากหน้าแล้วอ่ะ
ยายคนนู้นยังบอกเป็นพี่อยู่เลย
นะถึงหน้ามันจะแก่มันก็เป็นน้องผมนะฮะ พี่เยี่ยม เราคบกันมาตั้งแต่สมัยพี่เรียกแม่ผมเรียกพ่อผมพ่อพี่เนาะเนี่ยสมัยพี่ ดมกาว
เออ
ใส่พี่ติดเหล้าขาว
จิตมาขีดม้า
นะ
สมัยขีดม้าด้วย
โอ้โหเหี้ยมาก
เอากูมาฆ่าเลย
เหี้ยมาก
อย่าบอกเอากูมาฆ่าเลย
เหี้ยคนนี้เหี้ยมากเลย แต่ว่าด้วยความที่เราผ่านประสบการณ์นะพี่เนาะ
ใช่
แล้วเราก็มา
ใช่อ่อนใช่แล้ว
ณปัจจุบันเนี้ยกินเป๊ปซี่อย่างเดียวเลย
อ่า
ถูกไหม
ใช่
แต่จริงๆแล้วโคตรเหี้ยนะฮะสมัยนั้น พี่จะมีอะไรจะเถียงไหม
ก็เรียกว่าหาประสบการณ์
หาประสบการณ์พี่รู้สึกยังไงตอนที่
ก็บอกให้กูช่วยกูคุยอยู่
พี่ขี้แตก เอาถามตรงๆเลยเดี๋ยว
ครับ ครับ
มาก่อนเดี๋ยวนี้เดี๋ยวมันจะเสียคลิปมา
ทิพย์
ไม่ผมพูดผิดเอาใหม่
กูเอากูมาฆ่าอยู่อ่ะ
แล้วทำไมถึงขี้แตก เอาเป็นว่า น้องๆหนูก็ควรจำนะครับมันประสบการณ์ของวัยรุ่นยุคนั้นเนาะเขาเรียกว่าเราแห้งเนาะ
เราแห้ง
เราแห้งนะไม่ดีทั้งนั้นแหละจะเป็นเหล้าแห้งจะเป็นยาบ้าจะเป็นยาอีจะเป็นกาวอะไรเนี่ยพวกผมเนี่ย นี่โดยเฉพาะไอ้นี่เลย ยิ้ม
มาแล้วไอ้ที่จบเลยนะข้ามไปทอนมาไงอีกเหรอ
เฮ้ยกูไม่มีเรื่องพวกนี้
เนี่ย ไอ้นี่ก็เหมือนกันนะครับสมัยก่อนนะดมกาวด้วยกันนะครับผมก็คนหนึ่ง
กูไม่มี
นะมันเป็นวัยรุ่นสมัยนั้นสมัยนี้เขาวัยรุ่นจะลองกันก็เขาเรียกอะไร เริ่มต้นจากยาบ้าใช่ปะ ยาบ้า กระท่อมส่วนใหญ่น้ำท่อมเขาเรียกน้ำท่อม
น้ำท่อมน้ำท่อมน้ำท่อมเดี๋ยวนี้มันถูกกฎหมายแล้วไง
สมัยผมนี่เป็นเขาเรียกว่า ดมกาวนะฮะ 3K คือวัยรุ่นยุคนั้นเนาะก็เลยมาคุยกับเนี่ยวัยรุ่นยุคเนี้ย90หมดนะครับ รุ่นดมกาวเนาะ พอเลื่อนจากกาวมาเลื่อนจากกาวมาก็เป็นอะไรนะเราแห้งใช่ไหมพี่
ยาม้ายาม้า
ม้าขาว
เออยาม้า
ยาบ้านี่แหละม้าแท้ๆ
ยาม้ายาม้านี่แหละ
ผมไม่เคยลอง
ยาขยันยาขยัน
เราแห้งออกมาแป๊บเดียว
เออยาขยัน
เราแห้ง
ผมไม่เคยลองในยาบ้านะแต่ว่าผมไม่ใช่คนดีนะครับ
ผมเคยลองแต่ทิฟฟี่
เดี๋ยว
ทีโอเปกก็ลองมาแล้ว
ติดฟันเลย ติดฟันเลย
กระทั่งกาวอ่ะกาวสมัยนั้นมันหากับเคยากไปอยู่กรุงเทพ คือเรามันไม่มีดมไงไปเอากาวทาท่อก่อสร้างอ่ะจำได้ไหม สมัยนั้น เนี่ยทุกคนมีประวัติหมดนะครับ
ขนาดน้ำมันเบนซินยังดมกัน
ตรงนี้พี่เยี่ยม ประกอบธุรกิจอะไรพี่
ก็ทำงานอยู่อบต
อ๋ออยู่อบตเนาะเป็นรองนายกอบต
บ้าไง
ทอนเพื่อนทำอะไรอยู่นี้
ก็เป็น
ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
มันก็มีตำแหน่งทุกคนนะครับ เพื่อนยิ้มอ่ะ
ธุรกิจกลางคืน
เป็นผู้จัดการโรงเรียนศูนย์
ทำธุรกิจกลางคืน
หาหนูขาย
ดักแมงกะชอน
มองกล้องด้วย เอ๊ะส่วนทัศน์นี่เขาไปดีแล้วแหละ นะอาจจะไม่กลับก็ได้
ยังไม่ตายยังไม่ตายยัง
ไปดีแล้ว
ไปดีไปที่ชอบที่ชอบแล้วไง
ไม่ตาย ยังไม่ตายยังไม่ตาย
นะสำหรับน้องชายผมนะเขาก็มีไร่มีนามีสวนอะไรหลายๆอย่างของเขานะครับแต่วันนี้ก็รู้สึกดีใจนะขอบคุณทุกคนเลย พี่พี่เพื่อนๆน้องๆทุกคนเนาะก็ขอบคุณที่เราได้มา พบปะกัน ใช่ไหมยิ้ม
อืมใช่ใช่
เฮ้ยน่ารักจังเลยในห้องนี้ จุ๊บทีจุ๊บทีหอมเลย ผมรักไอ้ตัวนี้มากเลยเนาะเพราะว่ามันอยู่กันมาเหมือนพี่เหมือนน้องอะเนาะจริงๆแล้วเนี่ยผมเป็นรุ่นน้องเขานะครับเพียงแต่ว่าเราก็เป็นเพื่อน
หักคอ
อ่ะนะครับเดี๋ยวสักครู่เดี๋ยวรอ
อะไร
ผมมีน้องดารานะครับดารา
อะไรรุ่นชุลมุน
ปล้นลอยฟ้านะครับน้องชายคนหนึ่งนะครับเป็นคนตัดต่ออยู่เบื้องหลังของผมนี่แหละเนาะในคลิปต่างๆที่ออกไปเนี่ยที่เราออกอากาศไปเนี่ย น้องชายคนนี้เป็นคนตัดต่อนะครับเดี๋ยวรอเขาสักครู่
ไหนวะพี่หนึ่งอยู่ไหนวะ เห็นโทรจังเลย อยู่เปล่า
อะไร
เฮ้ยไหนวะเด็กพิษณุโลกที่บอกว่าเฟี้ยวๆอ่ะอยากโดนว่ะเฮ้ยเฮ้ย
อะไรอ่ะ
พี่ผมหยอกเล่นพี่อย่าทำอะไรผมนะพี่
มาหาพี่วะเนี่ย
มาครับพี่ เฮ้ยไปแล้วไม่ไหวแล้ว
น้องชายผมนะครับดารา
ครับผม
ช่องเจ็ดเนาะ
ครับ
ปล้นลอยฟ้าก็มาถึงแล้วนะครับ
ครับผม ครับ
ระหว่างที่รอเนี่ย
ทำอะไรกันอยู่
ดูสภาพพี่ดิไม่ต้องถามมาทำอะไร
เก็ บทรงไม่อยู่เหรอ
เก็บศพไว้อยู่
โอ้โห
เนาะเอ้าเรามาคุยต่อดีกว่าขี้แตกอยู่ไหน
อ่ะ
พอแล้ว
มีได้วยเหรอมีได้วยเหรอ
เนี่ยขี้แตก
ท้องเสีย
ไม่ คือมันเป็นประวัติเล่านี่เป็น
อ๋ออ๋อเป็นมุก
ไอดอลของหนุ่มหมู่บ้านเลยนะแบบ
เอาเรื่องจริงเรื่องจริงใช่ไหม
เนี่ยเป็นไอดอลของหมู่บ้านเลย
อ๋อ
คือเป็นรุ่นพี่ที่มีไอดอลมี
ครับ
เป็นไอดอลของรุ่นน้องแต่ประวัติเขาก็เนี่ยขี้แตก
อืม ก็เลยล้อกันยันแก่เลยว่างั้นเถอะ
นี่ไงยังล้ออยู่นี่ไง
โอ้โห
นี่ 50ยัง
อย่าง
โอ้
ยังเนาะ
โอ้
พี่พูดชัดเจนเลยพี่ไม่ต้องอายชัดเจนเลยอ่ะเราข้ามขี้แตกไปแล้วกันไอ้เจ้านี่ก่อนแล้วกัน
อย่าให้พลาดแล้วกันนะ อย่าให้พลาด
เรามี ประวัติไปที่ไหนกันบ้างสมัยเราเด็กๆรุ่น
จำไม่ได้เลยเยอะ
เยอะ
เยอะเยอะมาก
นะครับ
ไปนี่ก็ไปด้วย
เนี่ย ส่วนใหญ่เขาก็จะอายไม่กล้าที่จะพูด
อืม
เอาเรื่องดักหนูก็ได้กัน ดักหนูรู้จักเคยดักไหม บ้านนอกเรา
ผมเคยเขาเรียกอะไรเคยไปขุดแล้วก็ยิงบ้างอะนะเขาเรียกอะไรว่าผมเขาเรียกอะไรไม่รู้นะที่เป็นแก๊สอะตั้งแก๊สอะตุ้มเงี้ย
อันนี้รุ่นหลังอันนี้รุ่นหลัง
เพื่อให้หนูออกมาไง
อ่ะให้มันออกมาใช่
อันนี้รุ่นหลัง
ผมทันรุ่นนั้น
รุ่นเรามีกับดักเนาะมีนู่นนี่นั่น
ไม่กลับไปดัก
แล้วเราไปที่ไหนนะ
หลังบ้านเหรอ
จริงๆแล้วเนี่ยเฮ้ยเราต้องไปดักหนูกันสมัยเด็กเนาะต้องไปนอนป่า
อ่า ครับ
นอนกลางกองฟางนอนกองฟางนอนกองฟางนอน
ต้องไปนอนป่า เอาไปนอนกองฟางจริงกองฟางที่ไหนล่ะกับบ้านมันนี่แหละ
หลังบ้านเลยอยู่หลังบ้านเลยไม่เข้าบ้านเลย
คือเราไปดักหนูกันแล้วเหมือนคนโตเข้าไปกันไง
อ่า ครับ
เหมือนถึงว่ารุ่นพ่อเนาะพ่อพวกน้าอะไรเข้าไปกัน
อืม
ไปดักหนูแล้วก็ไปนอนกลางป่ากัน
ครับ
เราก็ไปกันบ้าง แต่ <laughs> นอนกองฟางหลังบ้าน
อืม
นี่มีอีกช็อตหนึ่งส่วนไอ้นี่ มีอยู่ครั้งหนึ่งเอาง่ายๆเลยสรุปง่ายๆเลย <coughs> น้องแจ็ค <coughs> เราเคยชอบผู้หญิงคนเดียวกัน
อ่าเอา
ไอ้ได้แล้ว
นี่
เอาแล้วไงเอาแล้วไง
น้องชาย
เอาแล้วกู
เอาแล้วไง
ไอ้นี่น้องชายพี่เราเคยชอบผู้หญิงคนเดียวกันแล้วก็นัดผู้หญิงแล้ว เฮ้ยคืนนี้พี่จะไปหานะ
แต่ว่า
อยู่บ้านความดี
ชนกันเลยใช่ไหม
กูต้องไปเอาแหละ
อ่ากลับว่ากูเกมแน่นอนวัน
มันเบอร์ได้
กูต้องไปเอาแหละคืนนี้
นี้ อ่า
กันนัดกันแล้วก็ประมาณสักเที่ยงคืนกว่าๆ
อืม
แล้วก็ย่องเลย ตอนนั้นเรามีเมียนี่ เรามีเมีย เมียหลับแล้วกูไปแล้ว
อ๋อคือสดานเก่าเจ้าชู้
<laughs> สันดานเก่า
เก่าเจ้าชู้ อ๋อเขาเรียกว่าเสือไม่ทิ้งลายเออเออทิ้งลาย
<laughs> เสือไม่ทิ้งลาย แล้วก็เนี่ย <laughs> เคาะประตูก๊อกก๊อกก๊อก
อ่า
ส่งสัญญาณ
เปิดไป
เปิดมาปุ๊บ
มันรหัสไงรหัส
เอารหัสมอส
รหัสให้กับผู้หญิงว่าเฮ้ยต้องเปิดนะ
เออ
ลูกใครมา
ถ้าสามทีอย่างเงี้ย เปิดนะ
พอเปิดมา
ถ้าเกินสี่ไม่ใช่แล้วใช่ไหม
พอเปิดมากูละกูต้องเอาละอะไรวะเนี่ย
เออ แล้วเจอ
ไอ้เชี่ยน้องชายเรานอนอยู่ไอ้จัง มันเอาก็มึงเสร็จ
แล้วกูทำไงคานคอตกไปกลับบ้านเลย
อายดิครับไปกูกลับแล้ว
โอ้เจือนเลย เอ้าไม่บอกแล้วโอ้โทษทีครับเขาผิดห้องนี่
แล้วเรื่องจริงมาพูด อันนี้เอาเรื่องจริงมาพูด
อ่ะ แล้วก็ เรื่องพี่ทอน
นี่ก็ไม่ปฏิเสธสักคำ
แต่เรื่องพี่ทอนนี่เราไม่เคยมีประสบการณ์อะไรกันเนาะ
ไม่มีไม่มี ไม่มีกัน
กับพี่ทอนเนาะเพราะว่าพี่ทอนเนี่ยเขาจะเป็นสายขาว
เอาเรื่องจริงมาพูด
เอาจริงเหรอ
ไอ้รุ่นเราสายดำใช่ไหม
เออ
อืม
เทาๆพอ
แต่เขา
เทาเหรอ
เทา
ดำมั้ง รุ่นนี่แต่พี่ทอนนั้นที่เขาจะเป็นแบบ สายขาวทำมาหากินไม่มีนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย
อืม ครับครับ
แล้วก็ <coughs> เอ้าขี้แตกว่าไง
ยังโยงเรื่องนี้
เอางี้พี่เยี่ยมนี่นะครับพี่ชายคนเนี้ย พี่โผล่หน้าหน่อย
ไม่เห็น
ตากล้อง
ก็เห็นไหม
เห็นหน้าไหม
เห็นเห็น
เห็นทุกคนนะ
เห็นหน้าคนนี้ไหมคนเนี้ย อ่ะ
ซูมไปเลย
พี่เยี่ยมเนี่ย
สูงก็ไม่เห็นเลย
ตัดได้
เดี๋ยวซูมได้
เขาจะเป็นไอดอลในหมู่บ้าน เนี้ยของวัยรุ่น
ครับ
ทุกวันนี้ก็เป็นปู่แล้วล่ะเป็นปู่ของวัยรุ่นที่นี่
กูว่ามึงชี้ทางนี้ไอ้เหี้ย่นั่งข้างๆก็จะว่ากูอีกเนี่ยดูแล้วนะ
เนาะ แต สมัยนั้น น่ะ
อ่า
มีรุ่นพี่เยอะมากเนาะมีไอดอลเยอะมากตายห่างกันหมดแล้ว ไม่ว่าจะเป็นพี่ชัยพี่เถียนพี่เชียนพี่เสก เนี่ยยกตัวอย่างง่ายๆเนี่ยตายกันหมดแล้วเนาะรุ่นนั้นก็เหลือแต่เขานี่แหละ
เหลือสุดนี้
ไม่เหลือคนนี้เป็นรุ่นพี่ที่แบบ
หนึ่งเดียวคนนี้
อ๋อยืนหนึ่งไปเลย
หนึ่งเดียวคนนี้ อ่า
คนเดียว
หนึ่งเดียวคนนี้เลย
ของบัลลังก์ของบัลลังก์
ใช่นี่แหละ
เดี๋ยวก็ตามเข้าไป
ยัง
ถ้าไปนานแล้ว
อยู่ยาวๆอยู่ยาว
อะไรนะ
อยู่ยาว
ถ้าไปนานแล้ว
นี่แหละเขาก็เลยอยู่กับลูกกับหลานมา
อืม
จนทุกวันเนี้ยเขาไม่ได้คบแค่รุ่นพวกเรารุ่นลูกเราเขาคบรุ่นหลานด้วย
อ่า อ่า อ่า
จริง เมื่อสักพักเนี่ยนู่นเลยรุ่นหลาน มากับเขา ไอ้รุ่นหลานเนี่ย
อ๋อ
นั่งอยู่นู่นไอ้นี่เราเป็นนักมวยเนี่ยหน้าตาเป็นนักมวย
ไม่ได้ไม่ต้องได้ฟัง
พี่ดีใจนะแบตมาหาเนาะ
เออครับ
คือเนี่ยครับน้องแบตเนี่ยก็เป็น ผู้อยู่เบื้องหลังของผมนะครับ
ครับ
ไม่ก็
ผู้คนตัดต่อในคลิปผมต่างๆทุกคลิป
เสียซื้อเหล้าไปกินที่นี่จะซื้อบุหรี่ให้เสีย
ครับผม
อะไรนะ ผู้ใหญ่คุยกัน
จะเป็น เนี่ยอะไร
มี ฮาไหมมีฮานี่ไหม
ตอนนี้ <laughs> ไมบูม ไมบูมเนาะ
อันนี้ตัดใช้แล้วนะ
คุยทีละคน เจอเพื่อน น่ารักจังเลย
เอาอีกแล้วอุตส่าห์เป็นก็นั่งด้วยเฮ้ยนี่
เออ
ยิ้มกันนะ
เรียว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 ปล่อยไปเลย
อ่ะนะครับ
เออ
ก็ดีใจที่น้องแบตมา
ครับ
น้องแบตก็เป็นผู้อยู่เบื้องหลังของผมนะฮะไม่ว่าจะเป็นคลิปต่างๆน้องแบตตัดต่ออยู่เนาะ
ครับ ครับผมใช่ครับ
อ่ะ แล้วก็น้องแบตก็เป็นนักแสดงด้วยนะครับ
ครับ
อะไรช่องอะไรนะช่อง7
ช่อง 7ปล้นลอยฟ้าครับ
คนลอยฟ้าพุธพฤหัสเนาะ
ครับ ใช่ครับสองทุ่มครึ่งครับผมครับ
สองทุ่มครึ่ง นะครับตอนนี้ก็ยัง on air อยู่นะฮะ
ตอนนี้หยุดอยู่
ใช่
ตอนนี้หยุดฉายแล้ว
ตอนนี้เรื่องอันนั้นแทนอยู่เรื่อง
อ่ะ พัก
พักอยู่
เอาพักทำไมพักทำไม
เรื่องอันนั้น
ตัดต่อไม่ทันมั้ง
หนังใช่หนังเก่าแทนอยู่เรื่องไอ้
ตัดต่อไม่ทันเนาะ
เฮ้ยปลาหลองเป็นเฮียอะไรวะ
อะไร ทางผ่านเสือ
ปลาหลองดีวิจิตเป็นห่าอะไรวะ
ทางผ่านเสือเล่นให้จบเรื่องก่อน
เออ
ทางผ่านทางผ่านเสือ
เดี๋ยว
ทางเสือผ่าน
ฮะ ยังเลยถ้าได้ไม่ถ้าได้เนี่ยคงเต็มโต๊ะแล้วตอนเนี้ย
นี่พี่จะบอกว่าถ้าเกิดว่าตังผ่าน ได้จากป๋าหลองเนาะก็จะ
ทางเสือผ่าน
อีกอย่างหนึ่ง
อันนี้ตังผ่าน
แต่ตอนเนี้ย
ไม่ใช่ทางเสือผ่าน
เออ
ได้ทางช่องไง
เออ
ช่อง7เรานี่แหละ
เออ
ก็อาจจะ มีพิธีรีตองเยอะนึง
ป่าช้า
เยอะนิดนึงเนาะ
อืมใช่
เผาแม่งช่อง7
<laughs> เผาแม่งเลย
นะป๋าหลองนะถ้าดูอยู่นะ หลานสาวผมก็หน้าตามันก็เป็นนางเอกได้นะ
ได้
มันเหมือนไอ้น้องอะไรนะน้องอะไรนะไอ้น้องมีนเหรอ
อ่า
ไอ้เนี่ย
มิ้นน้องมิ้นน้องมิ้นอืมใช่นางเอกน้องมิ้น
น้องมิ้นพวกลอยฟ้าเนี่ยเฮ้ย ดูหลานผมบ้างสิ
อะไรบรามิตาแล้ว
อ่าใช่
อะไรนะ
ชื่ออะไรบรามิตา
มิ้นบารมิตาครับ
บรามิ
ชื่อพูดยากมาก
เอ้ยน่ารักครับบรามิตาน่ารักดีอยู่
น่ารัก
หน้าตาดีจริงแต่ชื่ออ่านยากไงพี่
อืม
เรากำลังปวดปวดร้านเลยอยู่
เพิ่งแสดงเป็นนางเอกเต็มตัวเรื่องเนี้ย
ไหนพี่รู้จริงไว้เชี่ย
เอาก็ดูตลอดไง
เดี๋ยวกูคอไปเดี๋ยวฮาอีกแล้วนะ น้องมิ้นครับมีคนนินทาครับ
อ้าวน้องมิ้นเขาน่ารักจริงแต่ว่า ฝากหลานผมหน่อยนะครับ น้องฝ้ายฝ้ายใช่ไหม
อ่า
ใช่
ค่ะ
น้องไป
ชื่อเราชื่อสวัสดีจ้า
ติดเอ้าบอกช่องทางติดตามด้วยดิ
เราต้องมีจริตหน่อยลูกเราต้องมีจริตหน่อย
อืม
คำว่าจริตเนี่ยคือ ลากเสียงนิดนึงอะไรเงี้ย
เออ ไม่ถ้าเล่นถ้าการแสดงเนี่ยมันเล่นเสียงสองได้เล่นแบบ feel นั้นได้แต่ธรรมชาติก็คือธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะนะครับอันนี้หลานผมครับน้องฝ้ายนะครับฝ้ายฝ้าย
ติดตามช่องทางติดตามอ่ะติดตามที่ไหน
ตอนนี้ยังแข็งอยู่เนาะ
อ่ะติดตาม Facebook อะไร IG อะไร
อ่ะ Facebook น้องฝ้าย Facebook อะไรนะลูก
FAY FAY ค่ะ
F A เออ
ฝ้ายสองภาษาอังกฤษค่ะ
ภาษาอังกฤษเนาะอ่ะแล้วมีช่องอื่นไหม
อ่า
IG มีไหม
IG ก็ _thassnee.